นี่ก็มาพบกับผม Donut Gamer นะครับ ผมได้ไปเปลี่ยนชื่อใน YouTube มาแล้วครับ ชื่อ Donut Gamer นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาฟาร์ม voodoo demon ครับ เพื่อจะมาเข้า hard mode เราก็จะลงนรกกันเลยนะ ผมมีรองเท้า และ ที่แบบเหมือนได้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนได้ใหม่ ลางสังหรณ์นะลางสังหรณ์ ลงไปข้างล่างครับ เพื่อจะไปฟาร์ม demon ไปเลยไปเลยไปเลย เสียงจะดังไปหน่อยไหมเนี่ย ประมาณนี้พอเนาะ มีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย โอ้ นี่ทำที่สู้บอสนะครับ เล็กน้อย เอ้ย ผมก็จะตัดคลิปตอนที่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ต้องรออีกนะครับ มันก็ไม่มาสักทีอะ วางตะเกียงไว้แล้วเทๆเกิดจากพวกสลาม พวก เฮลแบทนะครับ ผมจะตัดคลิปอีกทีนะครับ มันหาไม่สำเร็จนะครับ หาก็ไม่ได้อะ มันไม่มาสักทีครับแล้วผมจะไปหาหลังไมค์ก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม ในช่อง นี้นะครับ